โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกม Battle Cat กันนั่นเองนะฮะจากคลิปที่แล้วที่เราจัดการ แมวพระเจ้าไปได้นะฮะในคอสโม3นะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปจัดการ filibuster ต่อเลยนะฮะ โอเคสำหรับใน ด่านที่ผมจะเอาไปใช้ไม่ได้ด่านเลยแมวที่ผมจะเอาไปใช้นะก็จะมี Rival Cat นะฮะ Camera Man Cat แล้วก็ Holy Valkyrie นะฮะ บาร์มดล่าง3 Castaway นะฮะ Mohawk นะฮะแล้วก็ Craze Wall Cat จานดาวเทียม แคนแคนแล้วก็ Cyborg Cat ก็สำหรับในด่านนี้นะฮะเป็นหนึ่งในด่านที่สนุกที่สุดแล้วนะฮะสำหรับด่าน filibuster เนี่ยแต่เสียดายนะที่เล่นได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันสำหรับด่าน filibuster ก็สำหรับบอสนะฮะ filibuster โอเคออกมาแล้วนะฮะมีเลือดอยู่ที่2ล้านนะฮะ damage อยู่ที่1ล้าน <laughs> damage โคตรแรงนะแถมยังตีไกลด้วยนะระยะการโจมตี 2,000 หน่วยโอ้โหตีโคตรไกล แต่มัน recharge นานนะฮะ ถ้ามันได้ตีทีเนี่ยบานแหกแน่นอน <laughs> มันไม่เหมือนกับมีนาที่แบบตีค่อยๆตีอันนี้ตีครั้งเดียวแต่แม่งโคตรรุนแรงนะฮะ แต่มันจะมีข้อเสียตรงที่มัน knockback บ่อยนั่นเองนะมี movement speed 30 นะสำหรับ filibuster แล้วก็ knockback 200 ครั้ง โอเค ตีนิดนิดหน่อยก็ knockback แล้วนะ แล้วก็จะมี skill นะฮะ long distance นะฮะระยะการโจมตีอยู่ที่300 หน่วยนะถึง 4,300 หน่วยโอ้โห splash ไกลมาก คือแบบอยู่ตรงไหนก็ยิงโดนฐานอะ ถ้ามันได้ยิงทีนี่ฐานเราพังเลย ก็จะมีไอเนี้ย ลูกน้องนะฮะ <laughs> หมูป่า แล้วจะมีบันบันเอเลี่ยนด้วยลูกน้องนะฮะสำหรับไอ้เจ้า filibuster นะป้องกันทุกอย่างนะฮะป้องกัน wave knockback freeze slow weaken นะฮะป้องกันทุกอย่างเลย แต่รู้สึกว่าจะไม่ป้องกัน curse นะฮะไม่ป้องกัน curse แล้วก็ ป้องกันไอ้เนี่ย Surge Attack รู้สึกจะไม่ป้องกัน แล้วเป็นธาตุไอ้นี่ด้วยโอเคบันบันออกมาแล้วนะฮะ โทรไปดีบันบัน มีแคมราอยู่ อย่ามันได้ตี ถ้าได้ตีทีนี่คือเราแพ้เลย โอเคบันบันเด้งไปรอบหนึ่ง ชาร์จรวบรวมพลัง <laughs> ไม่ให้มันรวบรวมพลังได้ ก็ไอ้เจ้า filibuster เป็นสไตเลียนแล้วก็ floating ก็เอาตัว ต่อต้าน floating มาก็ดีนะ <laughs> อย่างผมอันนี้ก็เอาไอ้เนี่ย Catman อะไอ้กล้องถ่ายรูป โอเคพอถึงฐานแล้วก็โอเคแล้วแหละจัดการ เด้งไปเรื่อยๆ ตายยาก ตายยาก ต้องตีฐานอะ มันเด้งแล้วเราก็ได้ตีฐานอยู่ <laughs> มันง่าย มันง่ายเพราะว่าแมวผมโหดด้วยแหละ โอเค เด้งรอบหนึ่ง มากอริลล่าเหรอ กอริลล่าจะไปสู้บาร์มดได้ไง เฉาะไปดี เออ พลาดท่าเหมือนกันนะ ผมแพ้ไปรอบหนึ่ง <laughs> ไปไอ้นี่นิดหน่อยอะไปประมาทนิดหน่อย เจอไอ้บันบันตบ shockwave ทีนี้หน้าหงายเลย เพียงแค่อย่าให้มันได้ตีก็พอตายแล้วนะครับบอส เรียบร้อย แล้วก็ drop แมวด้วย มีโอกาส 100% นะที่จะ drop แมว filibuster Cat X โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกัน แต่สำหรับ filibuster ที่เราได้มาเนี่ยมันจะไม่ได้โจมตีแบบล้านหนึ่ง <laughs> มันจะเหมือนบอสนะ ไม่ได้เป็นสายโจมตี เป็นสาย support ก็สำหรับ filibuster ที่เราจะได้มานะฮะ ก็จะมีทั้ง2ร่างนะฮะ ร่างแรกก็ filibuster Cat X นะฮะ ในร่างที่2ก็ filibuster Cat Y นั่นเองนะฮะ ทั้งร่างแรกกับร่าง2นะจะมี status ที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยนั่นเองนะ ซึ่งจะมีเลือดอยู่ที่ 27,200 นะฮะ damage อยู่ที่ 17,000 นั่นเองนะ ระยะการโจมตี 575 นะ ถือว่าไกลอยู่นะสำหรับตัวที่สายโจมตี เอ้ย ไม่ได้สายโจมตี สาย support <laughs> เจ้าตัวนี้เป็นตัว support นะ ไม่ได้สายโจมตีเหมือนบอสนั่นเอง ก็จะมี movement speed 7 นะ knockback 1 ครั้ง โอ้โห knockback น้อยมากนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ ก็จะมี skill นะ มีโอกาส freeze สีขาวนะ เป็นระยะเวลา 4 วินั่นเองนะ มีโอกาส 100% มันดีแค่ skill นี่แหละนะฮะ แล้วก็ skill Omni Strike นะ ทำให้โจมตีด้านหลังด้วยนะฮะ ซึ่งไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยนะฮะ โจมตีนี่ลบ500 นะ ถึง 575 นั่นเองนะฮะ ทำให้ เมื่อ <laughs> ลูกน้องหรือตัวอื่นนะ ที่ไม่ใช่ filibuster เนี่ย ไปโจมตีฝั่งตรงข้ามนะ แล้วฝั่งตรงข้ามนี่มัน knockback แม้แต่เซนเดียวนะฮะ มันก็โจมตีไม่โดนแล้วนะฮะสำหรับ filibuster มันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะฮะ มันตีไม่โดนนั่นแหละนะฮะ ส่วนใหญ่มันตีไม่โดนแล้วก็ knockback น้อย <laughs> น้อยมากนะ knockback แค่1ครั้ง เจอดันมานิดหน่อยก็ตายแล้วนะสำหรับ filibuster ก็เอาไว้ประดับ <laughs> ID เล่นๆนะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ ก็ถือว่าเท่อยู่ เท่อยู่สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ ก็สำหรับในวันนี้นะก็มีเพียงสั้นๆ เพียงแค่นี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ บ๊ายบายครับผม